ขณะที่ชายชรานั่งอยู่บนเฉลียงของเขาในยามดึก เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหงา เสียงของจิ้งหรีดเรไรทำให้เขานึกถึงวันที่เขายังเด็ก เมื่อเขาตกหลุมรักกับคนรักคนแรกของเขาอย่างสุดซึ้ง เขานึกย้อนกลับไปถึงความทรงจำอันหอมหวานของรักแรกของเขา ที่ทั้งวุ่นวายและแสนหวาน เขาตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดเทียบได้กับความรู้สึกของการมีความรักเป็นครั้งแรก เขาหมกมุ่นอยู่กับความคิดถึงเธอ และความรักของเขาก็กลืนกินเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรักของเขากลับขมขื่นและสิ้นหวัง เหมือนมีเมฆมาบดบังท้องฟ้า เขาต้องปล่อยเธอไป ความรักคือความลุ่มหลง ที่เขาควบคุมไม่ได้ มันแผดเผาและแผดเผาจนไม่เหลืออะไร เขาปรารถนาที่จะย้อนกลับไปยังช่วงแรกๆของความรักของเขา ที่ซึ่งทุกอย่างบริสุทธิ์และหอมหวาน เขาอยากจะขอโทษสำหรับความผิดพลาด ที่เขาได้ทำลงไป และสำหรับคำพูดที่เขาพูดออกไป แม้จะมีความขมขื่นที่คืบคลานเข้ามาในความรักของเขา เขารู้ว่ารสชาติของความรักยังคงหอมหวาน มันเป็นรสชาติที่ไม่สามารถแทนที่ได้ด้วยสิ่งอื่นใด และเขารู้ว่าเขายังคงรักเธอ แต่ตอนนี้ในฐานะชายชรา เขาตระหนักว่าต้องละทิ้งอดีตที่เจ็บปวด ความรักเก่าและเดินหน้าต่อไป ความรักอาจแตกสลายได้ และเขาไม่ต้องการเหลือเพียงความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่ควรจะเป็น เขาไม่อยากอาลัยคนรักเก่า หรือไม่อยากปลีกตัวไป เขารู้ว่าความรักเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการหล่อเลี้ยงทนุถนอมอย่างต่อเนื่อง และเขาก็เต็มใจที่จะพยายามค้นหามันอีกครั้ง ขณะที่เขานั่งอยู่บนเฉลียง เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แล้วกระซิบรำพึงรำพันอย่างแผ่วเบาว่า ความเอ่ยความรักรักมาเถิด ปล่อยให้รักเก่าที่รันทดพังทลาย แล้วขอให้รักที่แสนหวานเกิดขึ้นมาใหม่ ในหัวใจที่อ่อนล้าดวงเล็กๆดวงนี้ด้วยเทอญ สองสอง มีนาคม สองห้าหกหก
รักหักคลาย คิดไม่ไหว รักไม่คลาย เสียดายความรักเอาก่อนเหลือทนให้คลายคิดไม่ไหวหายเลย